ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า นะครับจันทร์ที่4กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่10กรกฎาคม ก็เป็นสัปดาห์ที่ดาวมฤตยูได้ย้ายราศีเป็นที่เรียบร้อย นะครับซึ่งดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวที่มีรอบวงโคจรที่ยาวนานถึง7ปี นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา พยากรณ์เฉพาะดาวมฤตยูให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งทั้ง12ลัคนาราศีนั่นแหละ นะแต่ให้รู้ไว้ก่อนว่าในช่วงจังหวะตรงนี้คือในดวงรายสัปดาห์ตรงนี้นั้น นะครับดาวพฤหัสโยกหน้าชาวลัคนาราศีมังกรดาวศุกร์กับดาวมฤตยูนั้นไปอยู่ในตำแหน่งตีโกณร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ เป็นสัปดาห์ที่นะครับชาวมังกรจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินนะ โดยเฉพาะในวันจันทร์และวันอังคารเป็น2วันแห่งความโชคดีในเรื่องของการเงิน หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนดี นะครับแล้ว ก็ดาวนะครับที่ส่งผลกับชะตาตรงนี้อีกหนึ่งดวง และสำคัญมากนั่นก็คือ ดาวเสาร์ที่ทับลัคนาของคุณอยู่แต่เดิม มันทำให้คุณนั้นมีความมั่นคงใน สถานภาพในด้านการเงิน นะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งอธิบายความเพิ่มเติมได้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับ ดาวที่ทับลัคนาตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับให้การสนับสนุนตลอดไม่ว่าคุณอยากจะทำการใดก็ตามในช่วงจังหวะตรงนี้ นะครับหรือหมายถึงคนสูงอายุที่คอยผลักดันหรือคอยสนับสนุนคุณก็ได้ อย่างไรก็ดีครับวันจันทร์อังคารเป็น2วันที่โชคดีในเรื่องการเงินนะมาถึงวันพุธวันพฤหัส นะครับก็แฮปปี้นะครับยังมีความรู้สึกแห่งความสำเร็จอยู่และคุณจะริเริ่มกิจการใดๆก็ตามน่าจะได้เริ่มลงมือทำหรือว่ามีคนเห็นด้วยกับโปรเจกต์ต่างๆที่คุณอยากจะทำตรงนี้ก็เป็นไปได้ วันศุกร์เป็นวันที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะครับการสื่อสารใดๆกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวคนรักต้องพยายามระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูด นะมันมีความรู้สึกว่าดาวที่โคจรแบบนี้ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีแต่ไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยบางทีเราพูดไม่คิดอะไรหรอกครับแต่คำพูดของเรานั้นมันอาจจะทำให้คนที่เราสนทนาด้วยนั้นไม่ค่อยแฮปปี้นักหรือเราถูกมองในแง่ลบก็เป็นได้เนี่ยคือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกร พูดดีก็ เป็นลาภผลกับตัวคุณเองพูดไม่ดีสื่อสารไม่ดีก็ทำให้คุณ รู้สึกติดลบในสายตาของคนอื่นนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าทั้งดาวอาทิตย์และดาวพุธต่างก็ ไปอยู่ในเรือนอริด้วยกันทั้งคู่นะครับ ส่วนนะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็เป็น2วันที่แฮปปี้นะครับเป็น2วันที่คุณมีความรู้สึกสบายใจ เรื่องความรักเรื่องส่วนตัวก็ดูเหมือนว่าคุณจะมีความรู้สึกแฮปปี้ผ่อนคลายมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ดีทั้งหมดแต่คุณก็รู้สึกแฮปปี้แล้วก็สบายใจขึ้นรู้สึก มีความสุขกับมันมากยิ่งขึ้น นะครับก็ด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวตรงนี้แหละนะครับแต่อย่างไรก็ดีดาวศุกร์ก็ยังตีโกนถึงดาวเสาร์ที่ทับลัคนาของคุณอยู่ศุกร์กับเสาร์เนี่ยมันเป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันสิ่งที่ผมอยากจะบอกตรงนี้ต่อไปก็คือว่า <coughs> ถ้ามันดีได้ในระดับหนึ่งแล้วก็โอเคนะครับอย่าไป เขาเรียกว่าจู้จี้จุกจิกกับมันมากนักอย่าไปใส่ใจกับมันมากเกินไปบางครั้งการที่เราไปคิดหรือใส่ใจกับมันมากเกินไปก็ทำให้เราเองทุกข์ใจได้เหมือนกันเพราะว่าไอ้คนรักของเรามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดทั้งหมดนั่นแหละก็ทำให้เราเองไม่ค่อยแฮปปี้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับก็พยายามปล่อยวางนะครับแล้วจะทำให้เราเองแฮปปี้กว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม่งย้อนหลังกลับไป1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยชาวมังกรแม่งไม่ค่อยมีความสุขกับความรักเท่าไหร่หรอกดูจากดาวก็รู้แล้วนะครับ คนโสดนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกัน นะครับแต่ว่าความถูกใจตรงนี้เนี่ย ผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันอยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้อง นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการถูกใจในลักษณะที่ไปคบซ้อนหรืออะไรก็ตามให้พยายามดึงตัวเองออกมาเลยนะเดี๋ยวมันนำความยุ่งยากใจมาให้ต้องเตือนชาวลัคนาราศีมังกรไว้แบบนี้ต้องใช้สติอย่าใช้อารมณ์นะครับโชคดีครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666